สวัสดีครับ คุณผู้ชมทาง MassAutoCar วันนี้ผมตระกูลนิมิตและทีมงานนะครับ จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปลุยออฟโรดกันนะ คลิปนี้เนี่ยเราเอา Ford Ranger Wildtrak V6 ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4A นะครับ แล้วก็ยังมีโหมดการขับขี่ที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ต่างๆเนี่ยวันนี้แหละเราจะเอาเจ้ากำลังเครื่องยนต์ระดับ 600 นิวตันเมตรเนี่ยไปลุยนะครับในเส้นทางออฟโรด นี่ผมใส่ 4H นะครับเห็นไหมฮะว่าดิ้นสู้เลย ถ้าทางประมาณนี้นะ 4A ตัวเดียวนะเอาอยู่เหมือนกัน มันมีโอกาสที่รถเนี่ยมันจะแพลดนะครับ รถมันคันใหญ่ มันพิเศษตรงที่ว่าในเส้นทางระยองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เส้นทางนี้ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกัน ดูฮะ ไม่ฟรีทิ้งแล้วเห็นปะ ไฮโซมาก ไฮไลท์มันอยู่ที่การได้ลุยในเส้นทางธรรมชาติ วันนี้ผมก็เลยเอา Ford V6 เนี่ยมาลุยเหมือนกันนะครับ นอกจาก 4A ที่เราแบบไว้ใช้งานกัน ลองเอา 4A มาลุยในเส้นทางออฟโรดเป็นอย่างไร และโหมดการขับขี่อื่นๆเนี่ยบวกกับแรงบิดตัวรถที่มีพละกำลังแบบนี้เนี่ยมันเพียงพอไหม มันทำให้เรานั้นขับออฟโรดได้ง่ายดายถ้าหากว่าวันหนึ่งเราต้องเจอสถานการณ์ที่มันมีข้อจำกัดเนี่ยเราจะไปได้อย่างไรก็เลยเอามาพูดคุยกัน แล้วก็เอามาลุยเส้นทางจริงๆในวันนี้นะครับ เส้นทางแบบนี้ครับ โดยหลักการเนี่ย เราใส่ขับ 4 มาเลย จะเป็น 4H หรือว่า 4 Low ก็แล้วแต่นะครับ มันจะปลอดภัยกว่า คือใส่ตั้งแต่เริ่มเลยครับ ไม่ต้องไปรอว่าเจออุปสรรคแล้วต้องใส่เนาะ หรือถ้าหากว่าคุณขับรถมาแล้วคุณอาจจะลืมใส่เนาะ แล้วมาเจอเนี่ยนะครับ รถ Ford เนี่ยคุณง่ายเลย คือคุณบิดเอา บิดไปเนี่ย อย่างเช่น เส้นทางตรงนี้ครับ อาจจะไปเป็นแบบโหมด ดูนะเขามีโหมดอะไรให้ใช้บ้าง ก็จะเป็นแบบโคลนล่องอย่างเงี้ยได้เลยนะครับ แล้วพอคุณบิดสวิตช์เนี่ยโหมดการขับขี่ของเขาเนี่ยจะใส่ diff lock ให้เลยด้วยนะ ใส่ได้แม้กระทั่งแต่แบบตอนที่รถเนี่ยกำลังวิ่งอยู่เลย อันนี้เป็นเรื่องที่แบบดีเลย ระบบขับเคลื่อน4ล้อในรถยนต์ยุคใหม่เนี่ยมันทำมาเพื่อให้คนที่แบบประสบการณ์เท่าไหร่ก็ตามจะมากหรือน้อยเนี่ยให้ใช้รถได้ง่ายขึ้น ลดภาวะกังวลของเส้นทางที่เราต้องเจอ ก่อนหน้านี้ผมขับมาผมก็แบบ challenge ตัวเองอ่ะก็แบบใส่ขับ2ไปก็ได้ใช่ครับทางมันแห้งๆก็ไปได้นะครับถ้ามันไม่ได้เปียกลื่นอะไรแบบนี้เนาะถ้าไปได้ยาง all terrain ยาง mud terrain เนี่ยยิ่งง่ายดูลายดีๆนะครับดูแนวทางนะครับคุมพวงมาลัยก็ใช้แรงส่งตัวรถหน่อยดิ้นสู้หน่อยก็ไปได้ แต่ถ้าเกิดคุณมีระบบขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ คือใส่มาแต่เริ่มเลย ไม่ต้องไปแบบจะ challenge ก่อนชีวิตจริงนะครับ เราไม่อยากติดอยู่แล้ว ลองใส่ขับ2ไหม เดี๋ยวนะผมลองบิดไปที่ขับ2ก่อนนะ ดูนะครับผมอยากให้ดูอาการเฉยๆว่าบางคนบอกว่าดิ้นสู้แล้วไปได้ในขับ2ถูกต้องครับ ไม่เถียงเลย แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตัวรถเนี่ยอาจจะมีมากกว่าหรือรถอาจจะแถซ้ายแถขวาแล้วคุมยากนะครับมันทำให้แบบเสียเวลาด้วยในการเดินทางนะครับดูฮะสมมุติว่าผมขึ้นด้วยขับ2ถามว่า โดยหลักการมันขึ้นได้ไหมมันขึ้นได้แหละแต่มันอาจจะทุลักทุเลเนี่ย บางทีก็ฟรีทิ้งก็มีนะ เนี่ยดิ้นเห็นไหมครับรถมันดิ้นล้อมันดิ้น แล้วถ้าเกิดเราจอดสมมุติเราจอดปุ๊บใช่ไหมแล้วเราแบบเนี่ยเห็นไหมฮะอาการที่ท้ายมันสลิกเนี่ยครับฟึดฟึดฟึดเนี่ยเห็นไหม แต่ถ้าเกิดเราใส่ขับ4เนี่ย บอกเลยว่าอาการเหล่านี้จะหมดไปและอย่างที่ผมบอกครับเราบิดไปเลยครับบิดไปที่โคนร่องครับ ปุ๊บ สิ่งที่เจ๋งคือเขาใส่ diff lock ให้เลยเนี่ยฮะคือไม่ต้องจอดรถก็ได้นะครับแต่แนะนำว่าอาจจอดรถก็จะง่ายกว่านะครับเนี่ยดูนะครับเราเติมคันเร่งบางๆค่อยๆเติมนะให้มันไต่ปุ๊บแล้วก็คาคันเร่งไว้ คุมคันเร่งเบาๆนะครับดูครับว่าอาการรถเป็นอย่างไรเห็นไหมฮะนี่ครับปล่อยครับ เราจะเห็นว่ารถจะไม่ได้มีอาการ ฟรีทิ้งหรือว่าพลิกหรือดิ้นเลย เพราะว่าระบบของตัวรถนะครับชุดเฟืองถูกล็อกแล้ว มันบังคับตัวรถไว้หมดเห็นไหม แล้วรถเนี่ยก็ไม่ ดิ้นจนเปลืองแรงนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ มันทำให้รถเนี่ยขับง่ายนะครับลดในเรื่องของภาวะกังวลจริงๆเลยอย่างลงทาง ลาดชันอย่างนี้นะครับเราก็สามารถที่จะใช้ระบบ Hill Descent Control ได้ นะเพียงคุณกดนะครับ แล้วเราก็จะได้เห็นเนาะเป็นฟังก์ชันขึ้นมาแล้วก็กดนี่ครับตึ๊บ นี่พร้อมกดโอเคนะครับก็ปล่อยรถลงไปเลยนะครับเข้าเกียร์เลย เติมคันเร่งครับนี่ฮะปล่อยเท้านะครับหรือว่าคุมไว้ที่เบรกก็ได้ถ้าใครแบบกังวลเห็นหินนะครับรถมันก็จะค่อยๆชะลอคุมทั้งเครื่องยนต์ คุมทั้งเรื่องของเบรก นะครับ แล้วก็จะมีกราฟิกให้เราได้เห็นด้วย นะครับมันก็จะหย่อนปึ๊บพอมันรู้ว่าโมเมนตัมของรถเนี่ย เริ่มที่จะถลายหรือว่า ลงไปเร็วเนี่ยมันก็จะเริ่ม คุมเบรก นะครับ เราก็คุมพวงมาลัยเอาไว้ ดูแนวก็ได้ถ้าหากว่ามองไม่เห็นเนาะ เนี่ยครับอันนี้ผมไม่ได้ใช้เท้าเบรกเลยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม นะครับก็คุมเอาเป็นหลัก และนุ่มนวลครับ เรื่องของการซับแรงนะฮะ จากช่วงล่างเวลาที่มาเจอ สภาพถนนที่เป็นหิน เสร็จแล้วเราก็ ปลดออกได้นะครับ นี่ ผมก็คอยจะดูอย่างตรงนี้ทุกทีเลยนะ เพราะว่า เขาเรียกอะไรนะแต่ก่อนหรือว่าเจ้าอื่นๆเขาแบบ อยู่ที่คอนโซลกลางใช่ไหมครับ ของ Ford เขาอยู่ที่หน้าจอนะ เปิดได้ที่หน้าจอกดปุ่มตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วมันก็จะมีเมนูนะครับ เป็นหน้าจอเป็นกล้องขึ้นมาให้เราได้ดู แล้วก็ดูกราฟิกนะครับ ระบบขับเคลื่อนต่างๆ อย่างเมื่อสักครู่เนี่ยผมอยู่ในโหมด 4A ด้วยนะครับ 4A เนี่ยใช้ในเส้นทางที่เป็นทางเรียบก็ได้ ทางเปียกลื่นนะฮะ ลาดยางอย่างนี้ มันก็จะจัดการระบบขับเคลื่อนให้ออโต้ครับว่าจะแบ่งกำลังเป็น ขับ 2 ล้อหลัง หรือว่าเอาล้อคู่หน้าเนี่ยมาแชร์กำลังไปด้วยก็ได้ หรือว่าเนี่ยเราจะใส่เป็นขับ 4 50 50 เรียกว่า 4 High นะครับ หรือว่า 4H เนี่ย ก็ใส่ได้ ทางแบบนี้ฮะ ทางธรรมชาติเนาะ แล้วก็ลงเนินนะครับ บางทีบางคนก็แบบก็คุมเบรกนะ คุมเบรกลงไปก็ได้ละ ปล่อยรถมันค่อยๆไหล ที่จะกังวลกันมากเนี่ย น่าจะเป็นในเรื่องของแบบกิ่งไม้มากกว่า ที่มันจะคูดอะไรเงี้ย ตรงเนี้ยเราน่าจะได้ลองเรื่องของแรงบิดตัวรถว่าแรงบิดทั้งเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร ไบเทอร์โบก็ดี หรือว่าแรงบิดของตัว V6 ตอนนี้ผมอยู่ที่ V6 เห็นไหมฮะ นี่ขนาด V6 นะครับยังต้องดิ้นสู้ เพราะอะไรฮะ ผมใส่ขับ 2 อยู่ <laughs> ผมใส่ขับ 2 อยู่ ดังนั้นผมอยากจะผ่านไปผมจะไม่กดเติมเลย รถมันจะเสียหายนะครับ ถ้าผมกดเติมถามว่าอาจจะไปได้ไหม อาจจะไปได้ แต่เห็นไหม ดิ้นเลย ดิ้นเลยครับ เนี่ยครับที่จะให้ดู คือถ้าคนดูลายปกติ ตรงนี้สามารถใช้กล้อง แล้วมันจะมีแทร็กตามรอยถนนที่เขาเนี่ยได้เทปูนเอาไว้เพื่อเพิ่มการยึดเกาะสำหรับคนในพื้นที่ แต่สมมุติในกรณีที่ตกอย่างเงี้ย แล้วผมแบบ เห็นไหมไปไม่ได้แล้วเพราะอะไร ใส่ขับ 2 ต่อให้รถนะครับกำลังเครื่องยนต์ดี 600 นิวตันเมตร จากเครื่องยนต์ V6 ก็จะเห็นเลยว่าฟรีทิ้งเปล่าๆเลย เพราะอะไร รถเนี่ยพอตกลงมาแล้วนะครับ พอไม่มีขับ 4 เห็นไหมว่านี่ฮะพอตกล่องปั๊บเนี่ยเห็นไหมไปไม่ได้เห็นไหมฮะ ทีนี้ รถขับเคลื่อน4ล้อจึง ได้ใช้ก็ตอนนี้ครับ เห็นแบบนี้เหมือนไม่หนักหนาแต่ถ้า ไม่มีขับ 4 ยางก็เป็นยางธรรมดาเห็นไหมฮะ ถูเข้าไปสิ เพราะนั้นเดี๋ยวพอเราใส่ขับ 4 นะครับ รถก็จะเคลื่อนไหมเนี่ย รอดูอีกทีหนึ่งนะครับ พอมีโอกาสเลยเผื่อบางทีเนี่ยในวันนั้นนะครับหรือว่าวันที่เราร่วมกิจกรรมนะครับ ฝนตกก็มีโอกาสที่รถเนี่ยมันจะถลายลงมาได้เราสามารถที่จะใช้ขับ 4 ได้ครับ ผมจะไล่ step ไหมจริงๆอ่ะถ้าเอาสบายใจเลยก็คือใส่ four low ก็ขึ้นเลยนะครับแต่ผมจะลองใส่ขับ 4 4A ก่อนนี่ขับ 4 4A ก่อนเลยขับ 4 4A เนี่ยเขาจะมีกราฟิกให้เราได้ดูกำลังของรถทั้ง 4 ล้อด้วยนะครับใส่เกียร์ D ปกติเลยครับ diff ลง diff lock ไม่ได้ทำอะไรนะครับเดินคันเร่งเบาๆฮะ ดิ้นสู้นะครับ ปึ๊บ ขับ 4 4A ครับ นี่ยังไม่ถึงขั้นแบบ ขับ 4 เป็นแบบ 4 เพราะว่า มันก็จะกระจายกำลังเลยเนี่ยครับคือคำว่า 4A เนี่ยมันก็เป็น4 Auto เนาะมันไม่ใช่แค่เอาไว้ใช้เฉพาะทางที่เป็นทางเปียกลื่นทางเรียบเท่านั้นเราจะได้เห็นประสิทธิภาพมันเลยว่าอ่ะพอมันรู้ว่ารถเนี่ยต้องการกำลังในล้อคู่หน้าเนี่ยมันก็มีการส่งกำลังไปยังล้อคู่หน้าเพื่อที่จะช่วยขับเคลื่อนด้วยเห็นไหมครับว่าออกง่ายเลยนะเราไม่ต้องไปเติมคันเร่งปื๊ดปื๊ดปื๊ดไม่ต้องค่อยๆนะครับรถก็สามารถกระจายกำลังแล้วผ่านอุปสรรคไปได้นะฮะนี่เลยฮะจุดเด่นเลยไม่อย่างนั้นฟรีไปสิใช่ไหม เมื่อกี้ป้าได้จับไว้ไหมตอนมันฟรีจับไว้แล้วนะครับว่าฟรีดิ้นสู้เลยนะ ฮะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับด้านบน ตรงนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นจุดหนึ่งเลยนะครับที่ challenge ถ้าหากว่า ท่านใดได้มาเนาะนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ 4H เนาะ คือถ้า ไปทางนี้ก็ได้ นะครับอันนี้เขาทำลาดยางแล้วนี่ผมใส่ 4H นะครับเห็นไหมครับว่าดิ้นสู้เลย เห็นไหมครับว่าอ่ะถ้าจะแก้สถานการณ์เนี่ย เราถอยหลังไปหน่อยก็ได้เนาะแต่ถ้าเกิดเราจะ ขึ้นจากนั้นเลยผมก็แนะนำว่าใส่เป็น diff lock ก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมถอยหลังมาหน่อยหนึ่งแล้วยังสู้ ด้วยขับ 4 อยู่นะครับ เห็นไหม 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 แต่ถ้าเอาง่ายนะเอาง่ายเลยนะครับคุณผู้ชมบิดมาเลยครับ ผมบิดคอให้นี่ แล้วเลือกมาที่โคนล่องเหมือนเดิม ดูนะครับปึ๊บ จาก ดูฮะไม่ฟรีทิ้งแล้วเห็นปะ ไปง่ายเลยทีนี้ นี่ มั่นใจขึ้นเลย สิ่งที่ผมอยากจะบอกเนี่ย ผมอยากให้คุณผู้ชมได้ลองใช้ระบบเพราะว่า มันคือการเรียนรู้ระบบครับโอเคว่าในสมัยก่อนเนี่ยหรือว่ารถในอดีตเนี่ย เราจะ ใช้ฝีมือเนาะกับใช้กำลังเครื่องยนต์ช่วยนะครับแต่ว่าถ้ามาแบบนี้ ผมอยากให้ลองนะลองกับระบบที่เขามีผมว่าก็จะเป็นจุดประสงค์หลักเลยเหมือนกันที่ทางค่ายรถยนต์ต่างๆเนี่ยเขาอยากให้เราเนี่ยลองใช้ระบบใหม่ๆนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เห็นประสิทธิภาพว่าระบบที่เข้ามาจัดการทั้งกำลังตัวรถชุดเกียร์นะครับแล้วก็ การคาดคะเนต่างๆของตัวรถเนี่ยมันช่วยให้เรานั้นสามารถขับในเส้นทางออฟโรดได้ง่ายอย่างไรและที่อยากจะให้ดูนะครับ นี่ฮะ กราฟิกของ ระบบขับเคลื่อน 4A เนี่ย แถบล้อหน้าแถบล้อหลัง มันจะดูได้เลยอย่างตอนนี้มันจะ 50-50 แต่ถ้าเรากดมาที่ 4A นะครับ ปึ๊บ คราวนี้ ล้อแต่ละล้อเนี่ยจะหมุนไม่เท่ากันแล้วนะ โดยเฉพาะการส่งกำลังแต่ด้วยความว่ามันเป็นขับ4แบบออโต้ครับ เมื่อมันรู้ว่ารถเนี่ย ต้องการกำลังฉุดจากทางล้อหน้าเพิ่มขึ้นด้วยมันก็จะกระจาย 50-50 ให้อัตโนมัติแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามครับรถไม่ได้ต้องการแรงบิดจากล้อหน้ามากขนาดนั้นเช่นในเส้นทางที่เป็นทางเรียบปกติเนี่ย รถมันก็จะเน้นกำลังไปที่ล้อหลัง นะครับเนี่ยดูฮะเห็นไหม แถบของล้อหลังเนี่ย จะเพิ่มขึ้นมากกว่า แต่ในขณะเดียวกันถ้าคนบอกว่าโอ๊ยไม่เอาหรอกแบบนี้มันก็แบบ กังวลสิคุณก็ใส่ 4H ใส่ 4H ไปเนี่ยทีเนี้ย 50-50 ตลอดละเลี้ยวก็จะคืนๆเล็กน้อยนะครับแต่ว่าจะให้ความมั่นใจได้ดี เราจะรู้สึกได้เลยว่า น้ำหนักคันเร่งอ่ะที่เราเติมลงไปเนี่ยการยึดเกาะมันต่างกันรู้สึกว่ากำลังเครื่องยนต์เสียงเครื่องยนต์ มันจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย ถ้าหากว่าเราเนี่ยลองใส่ 4 Low นะครับต้องจอดรถนะเข้าเกียร์ N แล้วก็กดนะครับ 4L แล้วก็เดินคันเร่ง โอ้โหอัตราทดเกียร์เปลี่ยนละ พอเปลี่ยนปั๊บเนี่ยกระชากเหมือนกันเนาะแต่จะเห็นว่ารถวิ่งช้าจริงแต่กำลังเครื่องยนต์ดีแล้วก็ รู้สึกได้ถึง แรงยึดเกาะนะ ที่มันแบบค่อยๆผ่านอุปสรรคไป แต่ถ้าเป็นผมนะผมรู้สึกว่าถ้าผมมี V6 แล้วมี 4A นะหรือแม้จะเป็นไอ้ Raptor 2.0 ลิตรก็ตามนะ ถ้าทางแบบนี้นะผมใส่ 4A นะแล้วผมมาเลย อาจจะแบบต้องคุมคันเร่งเยอะหน่อยแต่ว่า 4A เนี่ยมันออโต้อยู่แล้ว มันแบ่งกำลังให้เราเนี่ยคือพระเอกถ้าทางประมาณนี้นะ 4A ตัวเดียวนะเอาอยู่เหมือนกัน ที่เหลือก็คือคุมคันเร่งนะครับคุมพวงมาลัย ไปได้ นะฮะ ตรงนี้ครับคุณผู้ชมเราได้เห็นตรงนี้เลยเห็นไหม เราใช้กล้องเนี่ยวางลายได้ นี่เห็นไหมฮะ ใช้กล้องวางลายได้เลย เห็นไหม แล้วไงแล้วจะเห็นข้างล่างได้ไงหรือไม่ต้องดูผ่านไปเลย ฮะ เนี่ยกล้องวางลายเนี่ยผมไม่ดูเลยนี่ผมดูตามกล้อง <laughs> จะบอกไม่ดูเอ๊ะดูซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคือคนมันเคยชินนะครับ ว่ามันใช้ได้จริงไหม ใช้ได้จริง อันนี้ก็จะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับที่แบบทางมันแคบแล้วมันเป็นโคลนเนาะตอนนี้ผมลงมาระดับหนึ่งแล้วแล้วข้างๆเนี่ยมันเป็นเหมือนกึ่งๆเหวเนาะเป็นทางชันแล้วกันผมจะแนะนำว่าตรงนี้นะ คือถ้าใครกังวลนะครับ คืออ่ะบางคนอยากมันก็แล้วแต่แต่ว่าเอาสำหรับคนที่กังวลแล้วกันผมแนะนำนะคุณใส่ diff lock ไปก็ได้คุณกดจากหน้าจอก็ได้ครับแล้วจะกดโคลนล่องอะไรก็ได้แล้วแต่ใส่ diff lock ไปมันจะกำกับเนี่ยให้ล้อเนี่ยหมุนเท่ากันคุมได้ดีแล้วก็ใส่เป็น 4L รถจะนิ่งกว่าแล้วก็ดูลายไปด้วยเพราะว่ามันมีโอกาสที่รถเนี่ยมันจะแพลตนะครับรถมันคันใหญ่ เนี่ยฮะ ก็มีไฟหน้า auto แล้วตัวนี้เป็น Matrix LED นะครับเห็นไหมพอมาแบบนี้ก็จะไม่น่ากลัวรถก็จะลงร่องพอดี อันนี้คือสิ่งที่แบบ ทำแบบนี้ครับมันก็จะแบบ รถก็จะไม่ดิ้นนะแม้ว่าโคลนมันจะไม่ได้ดูแบบบางคนเข้าใจว่า diff lock เนี่ยอาจจะต้องไปใช้ตอนโคลนนะครับดิ้นหรือว่าหินชันๆอะไรเงี้ยจริงๆใช้ตอนนี้ครับใช้ให้รถมันนิ่งคุมรถได้ง่ายกว่านะครับอันนี้เป็นเรื่องที่อยากให้ลองใช้กันดูนะครับ
หากการเดินทางคือความจริง ที่เธอฝันใฝ่ ก็เดินกอดคอกันไป ตามแต่ใจต้องการ จะมีฉัน
อย่างในเส้นทางอย่างเงี้ยครับผมก็ใส่ diff lock นะครับง่ายกว่า มันเริ่มชื้นแล้วด้วยถนนนั่นนะครับ เพราะว่าอาจจะมีฝนแล้วก็ เป็นหินเป็นมันลื่นอยู่แล้วใส่ diff lock มาเลยใส่ขับสี่มาเลยก็ง่ายกว่าไม่ต้องไปลุ้นนะครับ อย่างตอนเนี้ย ทางมันแบบกึ่งๆแบบเนี้ยนะครับชื้นๆแฉะๆหน่อยเนี่ย แล้วก็ฝั่งนี้เป็นเหวเลย ผมก็ใส่ four low เลยนะ เน้นว่าให้รถเนี่ยวิ่งนิ่งๆนะครับเพราะว่ายางเราเนี่ยจะแพลด คันหลังอ่ะ Raptor ยาง all terrain ยางผมเนี่ย Goodyear Wrangler เนี่ยมันจะแพลดเอาคือปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันอาจจะไม่ได้พลิกลงไป แต่พี่ว่าพลิกว่ะ <laughs> ถ้าแพลดลงไปเนี่ยก็พลิกเหมือนกันแต่ว่า ต่อให้มันแค่นี้ครับ โอ้โหใครจะมาช่วยเราอะฮะ ใช่ไหมวันนี้เนี่ยใครจะมาช่วยเรา มีแต่พวกเราชาว MassAutoCar นะครับตอนนี้ ดูดิเหวอะส่องไปดีต้าเห็นป่ะ อันนี้ผมก็ใช้เป็นโหมด โคลนล่อง นะครับ ดูลายหน่อยดูลายหน่อยตรงนี้ นะครับให้มันไปอย่างเงี้ย ถ้ามันนั่นก็เติมไปหน่อยเอาบางนะครับ มุมรถผ่านไหมมุมชิดเป็นไงปะทะมุมปะทะ โอ้โห ไปครับ เส้นทางนี้ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกัน นี่เราก็ใส่โฟโลเลยนะ โหหินครับอันนี้กระแทกไม่ได้เลย นี่ครับคุมคันเร่งครับนิ่งๆนะครับ ไม่ต้องไปตกใจมากอาจจะมีบ้างครับเวลารถมันถลายแถเนาะ แต่นี่ครับ ฟังจากเสียงเครื่องนะครับ ถ้าเราเท้านิ่งๆอ่ะเสียงเครื่องมันจะไม่วืดวาดวืดวาดไง ครับ แตะบางๆเนี่ยครับ walking speed รถมันก็ ไปได้ขยโยกไปได้ของมันไปเรื่อยครับ
โอ้ยด้านหน้ามีร่องอีกพี่
ใช่
เดี๋ยวดูซ้ายให้
ฟังวะ
ซ้ายห่างครับซ้ายห่าง
ต้าดูพี่เลยนะ
ซ้ายห่างเลยพี่ แต่ว่ามันมีกิ่งไม้
ถ่ายไว้ป่ะเนี่ย
พี่สั่ง
โอ้โหเจ๋งว่ะ ซีนนี้แบบว่า ขึ้น
เธอเคยมีความฝันไหมกับการได้ก้าวไป เธอเคยได้ใช้ชีวิตอย่างใจเท่าไหร่ เธอเคยได้ลองค้นหาอะไร
ถึงแล้ว
ท้าทาย
อะไรเนี่ย ไร่ภูเขมิน
เธอมีจุดหมายปลายทางอย่าง
โอ้โห ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา นะฮะทางแบบว่า จุดที่ จะถึงเนี่ย ช่วงแบบระยะทางผมว่าก็ต้องมีนะ 2-3 กิโลนะ2 กิโลเนาะประมาณ2 กิโลที่รู้สึกว่า เอาเรื่อง นะฮะเอาเรื่องเลยเพราะว่าน่าจะไม่มีรถยนต์เนี่ยขึ้นมาสักพักแล้วจาก รอยล้อรถนะครับมีแต่มอเตอร์ไซค์ที่เราพอจะเห็นอยู่บ้าง โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้โหนี้ต้องไปชมวิวหน่อยไหมเนี่ย โห คุณผู้ชม ผมไม่เคยมาจริงๆ ขึ้นมาข้างบนนี่แบบว่า โอ้โหขาสั่น ตา เป็นไม้หรือเปล่า เหล็กครับเหล็ก โอ้โห โหเหมือนนี่เลยอ่ะหนังหรือละครแบบผจญภัยอ่ะใช่ไหมดูดิแล้วเรามาแบบว่าฝนตกฟ้าแลบแป๊บๆนะฮะ ไม่เคยมาเลยไม่รู้ว่าแบบอ๋อพอขึ้นมาสูงนี่เราขึ้นมาสูงมากใช่ไหมโอ้โหนู้นเป็นป่าหมดเลยอ่ะ โหแล้วเรามานี่มันเป็นแบบวันแบบฝนเนาะเมฆฝนแบบว่าเยอะมากมีหมอกอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดวันปกติฟ้าแจ่มใสก็คงจะอีกแบบนึง โอ้โหก้มลงไปใจหวิวเหมือนกัน <laughs> ก้มลงไปใจหวิวเหมือนกัน ต้อง โอ้ไงเราเอา Ford Ranger Wildtrak V6 ขึ้นมาถึงบนนี้ แฉะสักรูปต้า พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่แบบผมว่าคนไม่ค่อยได้ขับรถขึ้นมากันน่าจะสักระยะแล้วครับหรือว่ามันอาจจะมีเส้นทางอื่นที่มันมาได้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจคงมีหลายเส้นทางเพราะผมเห็นพวกกลุ่มที่เป็นมอเตอร์ครอสขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยขึ้นมาพื้นที่ตรงนี้น่าจะคงเคยรับรองนักท่องเที่ยวอะไรแบบนี้เนาะก็เดี๋ยวเข้าใจว่าทาง Ford เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมกับพี่น้องในพื้นที่จังหวัดระยองไม่ว่าคุณจะขับรถแบรนด์ใดอยู่ก็ตามนะครับจะซื้อรถ Ford หรือไม่ใช่ลูกค้า Ford ก็สามารถที่จะร่วมกิจกรรมเพียงแค่ลงทะเบียนผ่านลิงก์นะครับอย่างของผมเองเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปพบกลุ่มคนนะครับที่ร่วมกิจกรรมในวันที่ 18 พฤษภาคมที่จังหวัดชลบุรีนะครับบริเวณสวนดอกไม้ยายสุขซึ่งก็จะมีเส้นทางที่เป็นเส้นทางออฟโรดผมก็เคยไปแถวนั้นอยู่ใกล้ๆกับสนามพีระพัทยาตรงนั้นเนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่เป็นโซนของเขาไผ่ใช่ไหมฮะถ้าใครเคยไปขับรถเล่นกันอยู่นะครับบริเวณย่านนั้นสำหรับวันนี้เนี่ยเส้นทางก็ถือว่าพอสมควรนะครับมันเป็นเส้นทางที่แบบเราไม่ได้คุ้นชินแล้วกันนะครับความ challenge มันอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้เจอสภาพถนนทั้งที่เป็นแบบพื้นผิวแห้งนะครับเป็นร่องบ้างเป็นหินแล้วก็เป็นทางเปียกลื่นนะครับในป่าที่มันมีความชื้นเนี่ยฟังก์ชันตัวรถเนี่ยผมถือว่าเราได้ใช้ครบและเราได้เห็นถึงความสะดวกสบายทั้งความนุ่มนวลของตัวรถครับ diff lock เฟืองท้ายโหมดการขับขี่เช่นโหมดโคลนร่องโหมด 4L 4H นะครับหรือแม้แต่ขับ 4 แบบแปรผันนะครับก็คือ 4A ขับ 2 นี่คงได้ใช้อยู่แล้วนะครับเราได้ลองใช้ขับ 2 ในเส้นทางออฟโรดด้วยก็ยังไปได้ไกลอ่ะนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าควบคุมตัวรถได้ดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะแม่นยำในเส้นทางที่เป็นแบบอุปสรรคนะครับไม่ว่าจะเป็นเนินชันนะครับหรือว่าลงเนินยังมีระบบ Hill Descent Control นะครับช่วยเบรกคุมตัวรถได้อย่างนุ่มนวลเลยยังมีกล้องรอบคันแล้วก็เส้นกะระยะตามช่องทางต่างๆตรงนี้ครับช่วยเราได้เยอะด้วยภาพที่มันมีคุณภาพที่ดี ระดับหนึ่งเลยนะครับทำให้เราสามารถที่จะผ่านอุปสรรคไปได้ แม้ว่าเราจะรู้สึกว่าเรากังวลหรือลังเล Ford ช่วยเราได้เยอะมาก ๆ ในเรื่องพวกนี้นะครับ เพราะว่าฟังก์ชันเหล่านี้มันก็ยังอยู่ในเกรดอื่น ๆ อย่างเช่น Stormtrak นะครับ Wildtrak ที่เป็นเครื่องยนต์ 2.0 Bi-Turbo หรือแม้แต่จะเป็นทางฝั่งของ Raptor เองก็ยังมีระบบต่างๆ เหล่านี้นะครับ แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่ารถคันใหญ่เนี่ยเราเจอเส้นทางที่มันเป็นเส้นทางทางแคบนะครับ โอเคว่ามันอาจจะโดนกิ่งไม้กันอยู่บ้างเนี่ย แต่ว่าด้วยทัศนวิสัยโดยรวมค่อนข้างดี แล้วก็มีกล้องมาช่วยเราด้วยเนี่ย แล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆ มันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะคุมรถเนี่ยผ่านช่องทางต่างๆ ไปได้ด้วยนะครับ ก็ไม่ต้องถึงขั้นแบบทำให้ตัวรถเนี่ยเสียหายมากมายนักนะครับ ในเส้นทางที่เป็นทางเรียบนะครับได้ใช้อะไรได้บ้างนะครับ อย่างเช่นทางที่เป็นทางเรียบเปียกลื่น ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบฝนเริ่มตกแล้วนะครับ เข้าสู่หน้าฝนกัน แน่นอนครับว่า 4A ที่มาพร้อมกับระบบควบคุมตัวรถนะครับในเส้นทางเปียกลื่นก็คือโหมด Slippery นะครับตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถขับได้อย่างมั่นใจมากขึ้นในเส้นทางที่มันมีทางเปียกลื่นนะครับหรือแม้แต่เป็นถนนที่เราไม่คุ้นชินก็ตาม ช่วยในการเข้าโค้งได้ด้วยนะครับโหมดอื่นๆ อย่างเช่นโหมด normal ก็ช่วยในความประหยัดสำหรับใครที่แบบกลัวว่าเอ้ย V6 มันจะกินน้ำมันหรือเปล่านะครับอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดทรายเนี่ยในทางที่เป็นทางร่วนนะครับโหมดนี้เราเคยเอารถตัว Ford Ranger Wildtrak เครื่องยนต์ 2.0 ลิตร Bi-Turbo 4x4 เนี่ยไปลุยกันมาที่เกาะพระทองจำได้ไหมฮะ อันนั้นก็ถือว่าได้เห็นประสิทธิภาพเลยว่า โอ้โห เจอทางทรายนี่ขนมไปเลยนะครับสำหรับ Ford Ranger ก็ใครที่เป็นลูกค้าหรือว่าใครที่แบบอยากลองสัมผัสตัวรถนะครับก็สามารถที่จะลองกันดูได้นะครับมีรถเพื่อนลองขับรถเพื่อนเพื่อนอาจจะไม่อยากให้เราขับ หรือว่ามีโอกาสได้เจอกิจกรรมต่างๆ ก็ลองไปร่วมสนุกร่วมกิจกรรมกันดูครับ อย่างไรก็ตามนะครับทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามแมสการในทุกช่องทางนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า วันนี้ผมและทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ